สวัสดีครับพาคุณผู้ชมมาชมคลิปไฮไลท์ของโมเมธนัชชาสุขสดใน
Lout. Matiuța
เกมล่าสุดที่แพ้ไปนะครับก็เจอกับ
apasă 10 dragoste.
CSM Alba นะครับทีมรอง แชมป์ของลีก
Preluare destul de dificilă, frumoasă combinație, dar apărarea Rapidului se
โรมาเนีย ฤดูกาลที่แล้วนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยโมเมครับกดไปจุก 17 คะแนนเลยทีเดียวนะครับ
Tot.
ถือว่าทำแต้มได้เยอะมากครับโดยเฉพาะการเสิร์ฟเนี่ยเสิร์ฟ ace ได้อีกแล้วครับเสิร์ฟไปถึง
Apărarea acolo liberul, Blaj, Mateico, pasă excelentă.
3 คะแนนเลยไล่จี้ฝรั่งเนี่ยโอ้โห งอหัวไม่ขึ้นครับดูจังหวะนี้ครับพุ่งเซฟบอล
Și apropiat de partea cu pasă lungă. Aceasta continuă de asemenea intervenții apărare.
สวยงามครับยกมาอัลบ้าโอ้โห CSM อัลบ้าครับ
Val
สมราคารองแชมป์เก่าจริงๆนะครับ
plasează mingea.
แม่จังหวะนี้ก็ขึ้นหน้าเน็ตนะครับแล้วเสิร์ฟมาอีกครั้งครับ
Preluare în degete, o pasă înaltă, Luana dă blocajul în față, frumoasă servitură.
ราปิดบู คาเรสต์แล้ว CSM อัลบ้าเอาติดเอาแล้วครับ defense ออกมาแล้วโอ้โห defense ออกมาได้อีก
Rapidului
ยกมาโมเมขอหน่อยแล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับ
Blaj,
เกมรุกเนี่ยต้องพึ่งโมเม
5-3 Rapid.
จริงๆนะครับโมเมกับคอล่าคาตาลีน่าเนี่ยเป็น2คนในหัวเสานะครับที่ช่วยทีมทำแต้มได้เยอะกับเกมนี้16 แต้มกับ
Rapid are un reflexe sărbătoare, pune Soxon Nu.
17 แต้มนะครับและดู
Ba da.
จังหวะโมเมย
Preluarea asta
ก
pasă pe spate.
คอ
Chiar.
คาตาลีน่าครับจังหวะนี้ แม่มุมกล้องก็งงนิดนึงนะครับโอ้โหแต่ว่าฟาดจุกจริงๆแล้วเสิร์ฟมาจังหวะนี้โมเม
Preluare înaltă per
ไหมโมเมยืนรออยู่แบบนี้โอ้โหบอลพุ่งอย่างกับจรวดแต่ว่า defense ออกมาได้ครับแล้วโมเมอีกครั้งหนึ่งโอ้ย
Este înalt
โอ้โหติดบล็อกครับไม่น่าเสียดายครับโดนบล็อกใหญ่จังหวะนี้ โอ้โหก็จังหวะแรกก็หนักแล้วนะครับแต่เขายัง defense ออกมาได้ครับจังหวะ2เหมือนเนี่ยครับ
Marta Mateico, jucătoarea cu numărul 6,
บล็อกใหญ่ก็ยืนรอเลยครับโอ้โห
sezon în Italia, mai
นี่แหละครับในอนาคตจะเป็นการฝึกความเคยชิน
la Plinster. Preluarea nu e perfectă.
กับแมตช์ที่เราเล่นกับยุโรปครับเจอบล็อกใหญ่แบบนี้
Frumos reflex.
ไม่แน่นะครับธนัชชาอาจจะตีฉีกบล็อกได้นะครับแล้วดูจังหวะนี้หยอดนี่เลยครับโอ้โหแก้ไขสถานการณ์ได้ดีเหลือเกินครับ
Obișnuit și în sezonul Distanța dintre
ธนัชชาสุขสดครับ
ciuda unui blocaj.
เจอบล็อกใหญ่ปิดอยู่2มือนะครับ4มือเลยนี่แหละครับหยอดแล้วโอ้โห
A pierdut niște
สุดๆเลยครับหลอกจังหวะนี้หลงกันทั้งทีมเอาแล้วเสิร์ฟได้ด้วยครับ
importante. Mingea, atenție, este
โอ้โห ace ได้ครับแต้มแรกครับ
aici. La prima greșeală în meci.
เสิร์ฟสวยเลยครับ ace จังหวะ นี้
Însă foarte bun să recunoaștem, tailandeza ne-a
สุดๆครับธ นัชชา
arătat acest lucru și în
แล้วจะได้เสิร์ฟอีกครั้งครับ
care servește
ดูครับ
bine.
เนี่ยคือเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากครับโอ้โห2แต้มติดต่อกัน
Execuția, caută cineva să o ajute
โอ้โห
acolo pe
แล้วถ้าดีใจ CR7 มาเลยครับจังหวะนี้
libero. Este vorba de
เอาแล้วครับเสิร์ฟ ace มา2 คะแนนครับเนี่ยที่ว่ายุโรปทึ่งก็ทึ่งแบบนี้เลยครับ
Este încă un as. Echilibrează balanța.
มากที่สุดในทีมด้วยนะครับมากที่สุดของเกมนี้กับลูกเสิร์ฟแล้ว defense บอลแรกมา
Preluare bună, pasa în zona 4.
สวยแล้วจังหวะฟาดโอ้ยได้แต้มครับ
Excelentă Sevarica.
เซตแรกเนี่ยเป็น CSM Alba ที่ชนะก่อนนะครับแล้วเซต 2ก็เป็นราปิดบูคาเรสต์ได้ตีเสมอครับคาตาลีน่าจังหวะนี้
Nu e o preluare perfectă. Pasa este blocaj de excelent, reflexul linia a doua.
เอาละครับ แล้วบอลคา ตาลีน่าหยอดบ้างไม่ได้ครับโดนโอ้
Încă o dată plasează
โหงัดขึ้นมาได้
Atenție, cred că sunt pentru atingere aici.
เอาบอลฟรีบอลแบบนี้ของฟรีชอบ มากๆคาตาลีน่าโอ้โหจังหวะนี้โอ้ครับ
E considerat atingere atingerea, dar nu cred că a fost
แม่น่าเสียดายครับ จังหวะขึ้นฟาดเน่งๆก็เป็นจังหวะนี้
Asta e părerea mea. Aici o atingere, a doua,
ดูครับเขา defense มาดีนะ
a treia
ถือว่าเหนียวครับสม ราคาทีมรองแชมป์จริงๆเนี่ย
și vine și a patra. A fost atingere la pătrare acolo în încercarea de
ครับยก มาฟรี บอลมาแล้วโอ้โห เอามาต่อกันครับ แผน2ครับแผน2ยก
Preluare perfectă
defense มาบอลแรกชิดไปหน่อยเอายังรองได้
excelentă întreaga combinație produsă
ยกขึ้นมาธนัชชาเรียบร้อยครับ
deranjează, minge recuperată și
2 3-3 ครับตีเสมอได้ครับราปิดบูคาเรสต์แต้มนี้จากโมเมธนัชชาสุขสด
încep să foarte important atunci când
ผู้เล่นไทยครับคนเดียวในลีกโรมาเนียณตอน
în față atât de puternic.
นี้ครับ
Vor reuși atacantele Rapidului să facă acest lucru.
จริงๆราปิดบูคาเรสต์เนี่ยก็จ้องผู้เล่นไทยเราอยู่แล้วนะครับขอแค่
Matarel, Sod, preluat bine de Severica,
ตอบรับโอกาสครับนี่แหละครับ
Soc-Sod, mingea se duce în afară, terenului, nu mai poate fi
ค่าเหนื่อย จะไม่เยอะครับ แต่ได้ประสบการณ์เยอะมากนะ ครับจังหวะนี้
alături de fetele din Blaj.
ตบสวยครับโมเม
Rapid
ตีแรงนะครับ เป็นคนที่ตีหนักมาก
crește contur aflarea lui Văleaba și o face destul de bine
แล้วดูบอลแรกครับรับดีมากแล้วโอ้โหจังหวะนี้
Ohman.
ทุบลงไปเลยครับ เนี่ยกล้องจับโมเมเฉยเลยครับ <laughs> ไม่ใช่คนตีนะแต่เป็นคนรับบอลแรกอีกแล้วครับโอ้โหรับบอล
Rapid se joacă zona 4,
เสิร์ฟเยอะมากเอ้า
plasată.
defense ออกมาทุลักทุเลเหลือเกินครับ จังหวะนี้ ฟรีบอลอีกแล้วครับของฟรีชอบแล้วขึ้นกันหน้านิดเรียบร้อยครับ
Șansă pentru echipa din Giulești. Badiu, dar
เอาละครับพลิกขึ้นนำ 9-8 ครับราปิดบูคาเรสต์
nu corectează atent. Trece din nou în față.
สุดๆจริงๆครับขึ้นกล้องเยอะมากนะครับธน ชา
Foarte bună execuție,
เกมนี้รู้สึกว่า
nu face cea mai bună preluare.
ทางถ่ายทอดสดของโรมาเนียเนี่ยโอ้โหตี
Soc-Sod pe o diagonală lungă, mingea prinde clar terenul.
ลงท้ายขวดเลย โอ้โหใครตีครับน่าจะเป็น โมเมหรือเปล่าโอ้
De data aceasta e un set mult mai bun și pentru jucătoarea din Thailanda,
โห ไม่ใช่ครับไม่ใช่ โอ้ตีจังหวะเมื่อกี้สวยจริงๆครับ
care în primul atac a fost găsită de blocaj. Aici e o poziție foarte dificilă,
ดู ครับยกมาตีจังหวะนี้โอ้ ย
găsind locul liber în
สุดๆเลยครับเอามาดูอีกหนึ่งจังหวะ
Deau.
ครับ
Serviciul lung pe zona mijloc și preluarea este Sina tot
ธนชา รับบอลเสิร์ฟอีกแล้วแล้วฟาดจังหวะนี้
Sod atacă, care a făcut preluarea.
ยังไม่ได้
Probabil pe spate, minge plasată, dar blocajul era acolo.
อีกไหม เอาละครับดูอีกครั้งหนึ่งฟาดอีกครั้งหนึ่ง
Isa
โอ้โห
blocată și ea,
สุด จริงๆครับเซต
Rapidul pierde prima dată asta de grație blocajul.
นี้บล็อกได้ สวยเลยครับสี่มือ ดูอีกครั้งครับเนี่ยอุตส่าห์หลอกแล้ว
16 la 14 Pentru
มาติดมือโอ้โห
vine bine centrul
ติดเต็มๆเลยแล้วบล็อกดีด้วย ทุรักทุเลจริงๆครับกว่าจะได้แต่ละ แต้มเอาแล้วเสิร์ฟอีกแล้วครับโอ้โหไปกันใหญ่แล้วครับธนชาสุขสดเสิร์ฟ
Serviciu puternic, Priscila Costa
ace ลูกนี้ สวยจริงๆ
la început a vrut să lase balonul în afara terenului.
ครับ รับหงายท้องกันเลยครับลูกเสิร์ฟ โอ้โห ace ที่ 3 ของเกมนี้
Preluare perfectă, se joacă pe spate la balonul Savu,
ครับแล้วดู จังหวะรับบอลโอ้ โหสุดๆเอาแล้วครับนำไปแล้ว 19-16 ครับราปิดบูคาเรสต์
care găsește o soluție. Importantă jucătoare care găsește soluție.
แต่ว่าสวยนะสวยทุกจังหวะเลยนะครับสำหรับโมเมเกมนี้แล้วตีอีกแล้วครับบอลล้นมาโอ้โห
Serviciu bun.
เอาแล้วครับทำแต้มจุกๆเลยครับเซตนี้ 20-17 ดูครับบอลเขา
Revedem execuția care produce
รับล้นครับโอ้โหแล้วโมเม
această preluare prea înaltă și Soc-Sod. Execuția la servicii.
ปฏิกิริยาดีเหลือเกินครับขึ้นฟาดหน้าเน็ต
Preluare, acum e mult mai bună.
เราดูจังหวะนี้เพื่อนทีมมั่นใจเลยครับตอนนี้
Pasa Ruban e atentă, probabil
เขายัง defend ออกมาได้ครับ CSM เอาแล้วติดบล็อกโอ้ยยังได้อยู่ครับ
ea din zona 4, Balonul nu cade!
เอาและว่าไงแล้วโมเมให้มาแบบนี้แก้แล้วโอ้โหเป็นแต้มอีกแล้วครับ
Mingea cade în terenul advers.
โมเมตนัชชาครับ
Excepțională lupta
ขวัญใจเพื่อนร่วมทีมเลยครับเล่นแบบนี้
execuție de o dificultate foarte mare.
อุ้ย
Aici e
ดูครับ
Carambol Trimite mingea dincolo.
อยู่ถูกที่ถูกเวลาหมดเลยนะครับในยกมาแล้วตีแก้ด้วยโอ้โห
23-22. Coiar.
สองคนรองครับ CSM เนี่ยถึงกับต้องโวยเพื่อนเลยครับคือ
Serviciu cam simplu. Preluarea e perfectă. Berco joacă o pasă
ประมาท เกินไปแล้วธนัชชาจังหวะตีติดบล็อก
blocată de ridicătoare. Luptă pe fileu.
เอาละบอลสู้กันหน้าเน็ตเอา อีกครั้งหนึ่งธนัช
Ioan nu reușește să închidă faza.
ชาไหมต้องให้คาตาลิน่าครับหยอดมา
Coiar atinge blocată.
เอาละครับ CSM
Pasa vine de la Coștea.
รองไว้ได้แล้วเขาตีจังหวะนี้เอาละ
Ruba din acolo. Rapid are încă o nouă șansă.
ดูใครครับน่าจะเป็นธนัชชาสุขสดแล้ว
Se joacă în zona 4.
จังหวะนี้ยังไม่เอาได้แต้มเลย
Sau e punct pentru giuleștence.
ครับโอ้โห
Mingea în set Rapid.
และดูแกว้าครับธนัชชาเป็นเล่นที่ passion สูงมากๆนะ
Mai avea doar 4 puncte, anulat
ครับ ยุโรปเนี่ยชอบผู้เล่น แบบนี้นะ
la preluare bună. Linia a doua, Coiar.
นี่แหละครับ แล้วน่าจะ passion สูงที่สุดในทีมด้วยกับจังหวะการว้าครับ
Forță Lagos Coiar,
คือไปเล่นแล้วเนี่ยเข้ากันเพื่อนร่วมทีมมากครับ
să bine precedent.
เหมือนเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของรา ปิดบูคาเรสต์ด้วย
Se oprește pe Vereș, preluare incomodă.
และดูครับเลือกไว้ไม่ผิดจริงๆครับ
Coșta, mereu atentă.
ไปเฉิดฉาย ในยุโรปนะครับ
Suxon se pregătește, mingea foarte aproape de fileu,
ในเอเชียอาจ จะไม่เฉิดฉายเท่าไหร่อย่างใน
plasată, atent,
ญี่ปุ่นเนี่ยก็เล่นดี
atenție, mingea trece incredibil!
อย่างในเกาหลีก็ได้พอสมควรแต่ว่า
Ce minge scoate Lucia Costa!
ในลีกของยุโรปเนี่ยสุดๆเลยครับ
Această apărare, Costa forțează
เปิดตัว เกมแรกเนี่ยก็ปังเวอร์วังเลยครับชอบจังหวะแบบนี้ครับธนัชชา
jucătoarea din Polonia, mingea e în afara terenului
แล้วเซตที่3นะครับเซตนี้
și Molenova poate contesta această
ก็เป็นทาง ฝั่งของ CSM ครับที่ยังนำ5-4 และดูจังหวะนี้ครับ
Pe Vere se servește în continuare, poziție
เสิร์ฟมาจุกมาแล้วฟาดจังหวะนี้ ติด
bună, apărare Berco,
ธนัชชา รับแล้วให้คาตาลีน่าครับ
Coiar, mingea pe fileu, forțează, este
โอ้ ยได้แต้มครับ
rapid,
6-5 ครับราปิดบูคาเรสต์ขึ้นนำยิ้มแฉ่งเลยครับแต่ว่าดูอีกคู่แข่งครับ
care trece în fața vicecampionelor.
แม่สีหน้าเคร่งเครียดเลยครับเล่นในบ้าน
Foarte mulțumit.
ด้วยแล้วฟาดจังหวะนี้
Suxon atentă preluare, pasă cam mică,
เอาแล้วครับเขา under มา
recuperează gazdele, Ruban,
แล้วตีไม่ผ่านธนัชชารองได้
greu, gata și totuși Rapid izbutește să treacă balonul dincolo, frumoasă
สวย สวยแล้วครับแก้มาครับจังหวะนี้ยกขึ้นมา
acțiune de apărare, încă o șansă,
บอลเร็วเขาโอ้โหต้องยอมครับลูกนี้ต้องยอมครับโดนบอลเร็ว
Ioan, mingea atinge podeaua, 10-8,
บล็อกตามไม่ทันนะครับ
campion.
ก็ต้องยอมจริงๆนะ ครับแล้ว
Terenul acesta s-au greșit
เสิร์ฟมาอุ้ยเสิร์ฟดีธนัชชาขอ
Bercu.
บอลแบบนี้เรียบร้อยเลยครับ
În mic carambola balonului, între brațe cu brațele fetelor din blocaj,
ติดบล็อกแต่เอาไม่อยู่ครับ ทะลุบล็อกไปเลยครับ
mingea nu trece fileul înapoi, e rapid.
ดูครับสีหน้าคือบล็อกได้แล้วนะครับแต่ว่าตีหนักครับธนัชชา โอ้โหเป็นลีกที่เหมาะกับเขาจริงๆนะครับ ลีกโรมาเนีย
Nu mai izbutește să
แล้วมาตรฐานก็
mențină forța acolo pe fileu.
ถามว่ามันสูงไหมก็ระดับ กลางๆนะครับ
Nici preluarea nu mai atât de bună.
ยกขึ้นมาแล้วคาตาลิน่าเอาละ
Coiar, continuă de la valoarea recunoscută.
เจ้านี้สวยเลยครับคาตาลิน่า
E fără discuție. Poate că aceste momente de pauză ar fi de bine.
เสิร์ฟมาอีก ครั้งหนึ่งครับ
Preluarea nu e rea, se Marica, pasă un pic în afară spre minge,
ยกขึ้นมาแล้วธ นัชชามาฝั่ง ขวาบ้างครับจังหวะนี้
mare încă o dată șansă, Radu,
อีกครั้งหนึ่งครับยกขึ้นมาธนัชชาอีก
un pic înapoi aici
ครั้งหนึ่งครับยังไม่ได้
și atacanta nu poate acoperi execuția.
โอ้โหก็เหนียวเหมือนกันนะครับ CSM
Mateico, bună apărarea.
ธนัชชาไหม
Ia să vedem.
ธนัชชาอีกแล้วครั้งที่3โอ้โหจังหวะนี้
Prea departe.
มัน ล้นนิดนึงครับไม่นิดเลยเยอะเลย
Vor cere atingerea blocajului.
ครับจังหวะนี้
Nu sunt atât de convins, dar nu se știe niciodată.
ผิดเหลี่ยมครับผิดเหลี่ยมแต่ว่าขอ challenge นะ
M-am mai luat, m-am mai înșelat în multe rânduri.
ก็
Hai să vedem dacă ne putem face noi o impresie aici
เป็นจังหวะตี ที่ดูครับ
pe
ฉลับไหมทัดไหม
Execuție.
ไม่ทัดครับน่าจะไม่ทัดนะครับจังหวะนี้
Poate fi.
ของโมเมก็ตีมาใหม่ครับ เป็นคนเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟดีทุกจังหวะเลยแล้วฟาดมาโอ้ยบอลแรก
Preluare simplă. Excepțional, superb abordare
โอ้โห defense มาสวยเหลือเกินครับเมื่อ กี้
șansă pentru Volei Alba, Vere
ม้วนหน้า defense เลยนะครับแล้วบอลเร็วติดบล็อก
Rapid blochează.
ดู CSM ครับเกมรุกของเขามาฝั่งหัวเสาบ้างฟาดมาธนชารับ
Probabil Mateico, ea intră Carolina Radu,
แล้วยกขึ้น มาฟาดจังหวะนี้เรียบร้อยครับ
joacă pe partea
โอ้โหพอได้จังหวะหนักๆเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าความชัวร์เนี่ยอาจจะเป็น
cu finalizarea culorii
CSM Alba นะครับที่ชัวร์กว่าในเกมนี้ ยกขึ้นมาคาตาลิน่าฟาดครับ
Sot, preluarea rea, o ezitare acolo, până la urmă
ดูครับ ยกขึ้นมาอีกครั้งฟาดอีกครั้งหนึ่งติดบล็อกครับโอ้โหบล็อกใหญ่หน้าเน็ต2คนเลย
mingea, Mateico, scorul se
สุดๆครับจังหวะนี้ ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมนะครับ
intervine liberoul, foarte bine, însă un start ezitant al Rapidului.
แล้วดูจังหวะ นี้ธนัชชา under ฟรีบอลมาเอ้าโอ้โห
Surmeanu atentă, centru pleacă, avantaj,
ยกมาโอ้ยหยอดยังไม่ได้ครับ
șanse pe acolo.
เอาละครับดูจังหวะนี้ฟาดมาติดบล็อกอีกแล้วโอ้โหแลนดี้กันนานนะครับ
Aici se pregătește brazilianca din 4,
ไหลมาจังหวะนี้ธนัชชา
jucătoarele Rapidului.
รับบอล under มาแล้วคาตาลิน่าฟรีบอลแก้ไปอีกแล้ว แล้วจังหวะนี้ฟาด
Vine Rea, o fază lungă, așa cum au fost multe în meciul ăsta.
ภาพสะดุด แล้วดู ครับ จังหวะนี้ยกขึ้นมาธนัชชาสุขสดโอ้โห แลนดี้กันนานเลยแต่ว่าสุดท้ายเอาจนได้ครับแต้มนี้ สุดๆครับก็รอตั้งนานเหมือนกันนะครับยกมาแล้วธนัชชา โอ้โหสวยครับสวยงามจริงๆ เจ้าตัวก็ฟาดได้เฉียบขาดนะครับสำหรับเกมนี้ทำไป17คะแนน ก็ถือว่าดูไฮไลท์แล้วเนี่ยก็ทำได้ดีแล้วดูรับบอลครับ
Preluare perfectă, 1.
defense โอ้โหเป็นทุกอย่างให้กับทีมแต่ว่าตีไปติดบล็อกครับจังหวะนี้ในช่วงท้ายเนี่ยก็เป็น CSM Alba นะครับที่ทำแต้มแบบขาดๆไปเลยนะครับ 22-18 22-14 ดูครับจังหวะนี้โอ้โห
Centru face o preluare perfectă.
แล้วเหนือกว่าเยอะมากด้วยครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็น CSM Alba ครับเอาชนะราปิดบูคาเรสต์ในบ้านไป
Peste
3-1 เซตแต่ว่าเกมนี้ครับผู้เล่นไทยของเราอย่างโมเมธนัชชาเนี่ย
spectacol frumos. O altă partidă,
ฟาดไป 17 คะแนนครับและก็สามารถเสิร์ฟ
dar
ace เนี่ย 3 แต้มด้วยกันสำหรับเกมนี้เป็นอันดับ
în sala Rapid
1 ผู้เล่นที่เสิร์ฟมากที่สุดของลีกโรมาเนียพุ่งขึ้น
Arcada.
top 1 ไปแล้วครับกับความสามารถของเจ้าตัวเดี๋ยวยังไงก็มารอติดตามแมตช์ต่อไปนะครับเดี๋ยวยังไงก็มารอติดตามแมตช์ต่อกับเดี๋ยวยังไงก็มารอติดตามแมตช์ต่อไปสำหรับโมเมธนัชชานะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตไฮไลท์กับคุณผู้ชมได้รับชมกันแบบนี้นะครับหากชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย